ก็สร้างความตกใจให้กับแฟนคลับอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าจู่ๆดาราหนุ่มเซ้นต์ ศุภพงษ์ก็โพสต์ ไอ จี Story ว่าตอนนี้ ไอ จี เซ้นต์ถูกแฮ็กนะครับ ถ้าใครได้รับข้อความแปลกๆไม่ใช่เซ้นต์นะครับ โดยนักแสดงหนุ่มก็รีบแก้ไขทันทีนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้เองเดินทางมาที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือว่าปอทครับ พร้อมกับทนายความเข้าแจ้งความครับ แม้ว่าตอนนี้เองจะสามารถกู้ ไอ จี คืนกลับมาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แต่ก็มีความเสียหายที่เกิดขึ้นเหมือนกันครับ เพราะว่าเซ้นต์ถูกสวมรอยใช้ direct message ก็คือมีการทักข้อความส่วนตัวไปหาดาราชายคนอื่นๆ คุณผู้ชม ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเพื่อนกันทั้งนั้นเนี่ยนะฮะ ไปชวนคุยเรื่องลามกไม่พอนะครับ เพราะว่าทำให้เสียเรื่องของภาพลักษณ์ด้วย คือต้องการให้เหล่าดาราชายที่ทักไป ขออภัยคุณผู้ชมโชว์ของลับด้วยอันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นปัญหาใหญ่เลยแบบนี้เสียหายมากเลยนะฮะ ซึ่งเซ้นต์บอกเลยว่างานนี้ไม่ยอมความแน่นอนต้องหาคนรับผิดชอบครับ
เขาแฮ็กมาหลายวันแล้วครับเขาแฮ็กมาได้ประมาณแบบว่าตั้งแต่วันที่สิบสามถึงวันที่สิบหกอะครับจริงๆถ้าสิบสามเอ่อเดือนนี้เลยครับเดือนปัจจุบันใช่ครับสิบสามถึงสิบหกเดือนนี้ซึ่ง
แล้วเรา
ครับ
เรามารู้ตัวตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เอ่อมารู้ตัววันที่เขา active เลยครับเหมือนกับเขาส่งข้อความให้เนี่ยในวันที่สิบห้าช่วงกลางคืนวันที่สิบห้าครับก็ส่งข้อความไปให้เพื่อนๆดาราด้วยกันแล้วเพื่อนๆดาราหลายๆคนอะไรเงี้ยก็แบบไลน์มาว่าแบบโทรโทรกันมาว่าแบบว่าเอ้ยทำไมถึงแบบส่งข้อความแบบนี้มาอะไรเงี้ยซึ่งปกติก็คือเหมือนกับเพื่อนๆส่วนใหญ่จะจะไม่ได้จะไม่ได้คุย ไอ จี กันแบบว่าเหมือนคุยในลักษณะอย่างเงี้ยนักแสดงหลายๆท่านนะครับผมก็แบบมีเหตุการณ์คล้ายๆกันแบบนี้อะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าถ้าแบบยอมไปเนี่ยก็อาจจะมีคนทำอีกผมรู้สึกว่าผมไม่อยากยอมเรื่องนี้ครับก็คงว่าน่าจะเอาเรื่องถึงที่สุดครับ โอ้ผมไม่ได้ตั้งเรื่องเรื่องค่าเสียหายเลยครับแต่ผมแค่อยากอยากจะแบบว่าให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันเป็นสิ่งที่ผิดเขาควรจะรับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำแล้วเขาควรจะได้รับโทษในสิ่งที่เขาทำแล้วเขาก็ไม่ควรไปทำคนอื่นต่อหรือว่าเป็นตัวอย่างที่ใครคิดจะทำไม่ดีหรือว่าทำแบบนี้อีกอะครับก็ไม่
เบื้องต้นจากจากที่เจ้าหน้าฟังจากเจ้าหน้าที่มานะครับ ก็ คือมันเขาเข้าในอยู่ระหว่างช่วงคาบเกี่ยวกันนะครับ แล้ว ไอ พี มันก็ซ้อนกัน แล้วพออินสตาแกรมมันก็เป็นของมันก็ขอข้อมูลยากกว่า Facebook ไงครับ ก็มันก็มีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ว่าเจ้าที่ก็บอกว่าเขาน่าจะทำได้อยู่ครับเขาน่าจะสืบข้อมูลได้อยู่ถ้าเป็นเอ่อเข้าใช้
ใช่ครับ
ข้อมูลของผู้อื่น โดยไม่ได้รับอนุญาตในคอมพิวเตอร์ก็จะมีโทษ โทษปรับนะครับ แล้วก็โทษโทษจำคุกก็ขึ้นอยู่กับว่าว่าไอ้ที่ที่ทำไปเนี่ยมันเสียหายอะไรเท่าไหร่คือตอนนี้ผมก็ตอบไม่ได้ครับ ต้องต้องรอเจ้าที่ตำรวจก่อน
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเซ้นต์ก็บอกว่าภัยเนี่ยมาในทุกรูปแบบจริงๆ เพราะว่าใครจะรู้ว่าจู่ๆ อินสตาแกรมจะโดนแฮ็กนะครับ เพราะฉะนั้นจากนี้จะระวังตัวให้มากขึ้น เปลี่ยนรหัสผ่านให้เดาได้ยากขึ้นด้วย ซึ่งเซ้นต์บอกว่าตัวเองเนี่ยคุณอภิยายังถือว่าโชคดีหน่อย เพราะว่าไม่มีการส่งข้อความหาคนรู้จักเพื่อไปยืมเงิน แบบกรณีที่เกิดขึ้นกับดาราหลายๆคนนะครับ
อา
แต่ถ้ามีจริงหนุ่มเซ้นต์ฝากเตือนเลยว่าคนรับข้อความเองก็อาจจะต้องใช้วิจารณญาณหรือไตร่ตรองกันสักหน่อยเพื่อไม่ให้โดนหลอกเสียเงินเสียทองกันไปครับ
อืมค่ะ